ตอนทำคลอดพระโค
ทรงพระสำราญไหมพะยะค่ะ
แน่นอนสิท่านปุโรหิตสิงสาราสัตว์ของเรามีมากมายขนาดนี้นะ
ต้องผู้มีบารมีอย่างพระองค์เท่านั้นที่จะมีได้พะยะค่ะ
ผู้มีบารมีเหรอต้องมีผู้มีปัญญาเป็นบริวารคราวที่แล้วเจ้าหนูมโหสถทำข้าประทับใจอย่างมากเลยล่ะ
ถ้ามโหสถทำงานให้พระองค์คงจะเป็นประโยชน์ไม่น้อยเลยพะยะค่ะ ช้าก่อนท่านปุโรหิตเจ้าหนูน้อยแม้จะเก่งกาจขนาดไหนแต่ก็ยังเป็นเด็กอยู่วันยังค่ำนะข้าว่าน่าจะทดสอบไม่แน่ใจเสียก่อนด้วยปริศนาอีกสักข้อสองข้อพะยะค่ะ
<laughs> เอาละเอาละข้าไม่ว่ายังไงหรอกนะถ้าเจ้ายังไม่เชื่อเจ้ามโหสถนั่นก็ลองหาปริศนาทดสอบปัญญาเจ้าหนูดูสิ เสนากะเจ้าทำให้วัวตัวผู้ท้องได้หรือไม่
ไม่พะยะค่ะ
แล้วเจ้ารู้จักคนที่ทำให้วัวตัวผู้ท้องได้หรือไม่
ก็ไม่รู้จักอีกละพะยะค่ะฝ่าบาท
ดีละมหาดเล็ก
พะยะค่ะ
เจ้าจงจูงวัวไปให้มโหสถแล้วบอกว่าข้าอยากให้วัวตัวผู้นี้ออกลูกให้ได้ ถ้าทำได้รับวัวไป100ตัวแต่ถ้าทำไม่ได้ต้องให้วัวข้า100ตัวเช่นเดียวกัน
แต่นี่วัวตัวผู้นะพะยะค่ะ
ไม่รู้ข้าไม่สนข้าสนแค่ว่าต้องให้วัวตัวนี้ออกลูกให้ข้าเท่านั้น
แต่กระหม่อมว่าปริศนานี้
ท่านปุโรหิต มหาเล็กยังไม่ได้ไปอีกไปเร็วเข้า
พะยะค่ะ
เอาจะเข้าแถวด้วยเซอุ้ยอย่าเบียดกันอย่าเบียดกันค่อยๆขยับเข้ามาทีละคน
โอ้ยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย
ดูเจ้าอ้วนสิเอาอีกแล้วอ่ะอย่าไปหัวเราะสิเจ้าอ้วนนะเนี่ยจริงๆเลย
เสือบ้าเสือบ้าอ้วนเสือบ้า
โอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยจุกจ้า เอ้าเดี๋ยวไม่ ช่วย
เสือเบอร์ทุกคนโอ้ยเสือเบอร์จริงเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยฉันด้วยอีกคนโอ้ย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 
พระราชาน่ะมีปัญหาอะไรอีกแล้วพี่ชายมหาดเล็ก
โอ้ยแค่เห็นหน้าก็รู้แล้วเหรอพ่อมโหสถเอาละนะฟังปริศนาคราวนี้ให้ดีล่ะ
เข้าใจแล้วพี่ชายมหาดเล็กฉันขอเตรียมตัวเดี๋ยวนะแล้วไปเข้าเฝ้าพร้อมกัน
อ๋อ
ท่านลุงฉันมีอะไรจะให้ท่านลุงช่วยหน่อย แวนะเตรียมอุปกรณ์แพทย์
เอาเสื้อกาว
ไม่เข้าเรื่องจะอากระชับผลไม้ไปเยี่ยมใครดูสิรับตรวจรักษาวัวควายถ้าจะเกินหน้าเกินตาพวกเราเกินไปแล้วนั่นเนี่ย
ไอ้เราเคยมีหน้ามีตาด้วยหล่ะลูกพี่
ใช่ใช่เราเคยมีหน้ามีตาด้วยเหรอ
แกสองคนเงียบไปเลยพูดแต่ละอย่างไม่สร้างสรรค์เลยจริงๆเลยนะนาย มองอะไรกันล่ะพวกแกฮะมีปัญหาแล้วไงคือลูกพี่ อะไรกัน
โอ้ยมันดิ่งตรงมาแล้วพี่ไปแล้วไม่ไหวไม่สู้เลย
สงสัยคราวนี้เด็กน้อยต้องร้องไห้ไปแล้วล่ะพะยะค่ะฝ่าบาท
<laughs> มีที่ไหนวัวตัวผู้จะคลอดได้
เอ๊ะนั่นตัวอะไรนะมโหสถ
ยีราฟ
แล้วนี่ล่ะ
ชะมด
แล้วตัวนี้อ่ะ
ก็แกไงเจ้า
หน่อยแกอุ้ยจุกะแกอีกแล้วเหรอเนี่ย
อ้วนทิพย์เหรอเจ้าอ้วนทิพย์เหรอ
อุ้ยแกด้วยเหรอเนี่ยเจ้านกบ้าเดี๋ยวจับขังเอาไว้ซะที่นี่เลย
ไปกันหน่อยนะเด็กๆพระเจ้าวิเทหราชรอนานแล้วนะ
พวกเราไปกันได้แล้วเจ้าฮิปโปด้วยนะ
มโหสถก็เอากับเขาด้วยเหรอเนี่ย
ว่ายังไงเจ้าปัญญาคราวนี้คิดออกหรือยังเลย
ถ้าพระองค์ทรงกรุณาช่วยแก้ปัญหาให้ได้หม่อมฉันจะรีบทำคลอดให้โดยด่วน
จะมีปัญหาอะไรว่ามาเลยข้ารับปากจะช่วยให้เอง
หม่อมฉันน่ะทำให้วัวตัวผู้ของพระองค์คลอดได้พะยะค่ะแต่ต้องใช้หมอของหม่อมฉันแต่ว่าเผอิญว่าหมอของหม่อมฉันน่ะมีปัญหานิดหน่อย
โอ้ยเนี่ยเหรอหมอเทวดาสังขารแบบนี้ผู้ป่วยแน่นอนเลย
บ้าเรื่องจริงๆเลยเนี่ย
นี่หรือหมอเทวดาของเจ้าเจ้าแน่ใจหรือมโหสถว่าจะทำคลอดพระโคให้เราได้เนี่ย
ยิ่งกว่าแน่ใจอีกพระยะค่ะท่านหมอท่านนี้คือหมอเทวดาคนเดียวที่จะทำคลอดวัวตัวผู้ได้แต่เผอิญท่านหมอกำลังตั้งครรภ์อยากให้พระองค์หาคนทำคลอดให้ด้วยพะยะค่ะ
เหลวไหลนะผู้ชายอะไรตั้งครรภ์ได้เหตุผลเด็กอมมือแบบเนี้ยจะเอามาอ้างได้ยังไงมโหสถ
หม่อมฉันน่ะขอยืนยันถ้าขอพระองค์ท้องได้นายแพทย์ของหม่อมฉันก็ท้องได้เช่นกันพะยะค่ะ ถ้าเหตุผลของหม่อมฉันเป็นเหตุผลเด็กอมมือปริศนาของพระองค์ก็เช่นกันฉันใดก็ฉันนั้น
โดนเข้าแล้วไงพะยะค่ะฝ่าบาท เอาแล้วยังไงล่ะผู้เฒ่าเซ็งจิตเลย
โอ้โอ้ <laughs> เจ้านี่มันฉลาดจริงๆกลายเป็นว่าย้อนกลมาอย่างนี้เราเองสิกลายเป็นเด็กแทนไปเลยนะ
พระองค์บัวร้อยตัวคราวนี้ไม่เกี่ยวกับเสนากะนะไม่อยากฆ่าฝ่าบาท ปุโรหิตก็ไม่มีนะพะยาค่ะ
ทูลฝ่าบาทตอนนี้ข้ามีวัวเยอะแล้วถ้าฝ่าบาทเมตตาข้าจะขอมอบรางวัลเหล่านี้ให้บรรดาข้าราชบริพารทุกคนแทนก็แล้วกัน
นี่ท่านเสนากะ เจ้าจะไม่ช่วยเราหน่อยหรือปล่อยให้เราโดนเจ้าหนูเนี่ยเล่นงานอยู่ได้ฝ่ายเดียวนะฮะ
วันนี้หม่อมฉันอยู่ๆก็เป็นหวัดไปอะค่ะคงถวายคำปรึกษาไม่ได้
ก็ตามใจเจ้าก็แล้วกันนะ
เย้ ดีใจ
เอาละเสนากะเราเสียวัวไป100 ตัวแล้วดีละวัวตั้ง100 ตัวหายไปคอกวัวคงโล่งถ้าอย่างนั้นท่านเสนากะท่านรับหน้าที่เป็นพ่องานไปคิดหาวิธีหาวัว100 ตัวมาให้เราใหม่ทีก็แล้วกันนะ
งานเข้าแล้วไง รังแกคนแก่อีกแล้วพระองค์